เลาะเบิ้งสวนเนาะค่ะเนาะ อุ่นงามขึ้นงามแล้วค่ะพี่น้อง นะ กำลังขึ้นสวยนะคะ เห็นไหมคะกำลังขึ้น นะ มาดูฝั่งนี้กันจ้า ฝั่งนี้ก็ขึ้นเยอะเลยเนาะ ขึ้นหลายแล้วค่ะ นี่ ฝั่งนี้ก็ขึ้นหลายแล้วเพื่อนๆโอ้ สวยงามเด้อค่ะเด้อกำลังสวย รอให้มันเท้าเครือเนาะ รอให้มันเท้าเครือขึ้น เทิงหลังคาเนาะค่ะเนาะ ชมสวนค่ะ อยู่บ่ได้เด้อเนาะมันฮ้อน เห็นว่าค่ะ พืชผักสวนครัว เยอะแยะเลยค่ะ เห็นไหมคะ เยอะเลยเนาะ เยอะเลยนะคะเนาะ ก็มีหน่อไม้ด้วยนะคะ ปูเสื้อว่าสีนาง มีหน่อไม้นะคะเนาะหน่อไม้ก่อนนี่ก็พอได้กินอยู่นะคะเด้อ ตัดแทบทุกมื้อเนาะค่ะเนาะเฮ็ดหน่อไม้ดบเฮ็ดหน่อไม้ส้ม เอามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มค่ะ หน่อขึ้นหลายๆพี่น้อง เอ้ามีเด็กน้อย หน่อขึ้นหลายๆพี่น้องเห็นบ่ค่ะ หน่อไม้ แซ่บอยู่เด้พี่น้องเนาะ แซ่บอยู่หน่อไม้นี่ก็ได้ ออม เนาะแกงออม อากาศก็ร้อนร้อน รับชมไปน้ำกันเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆหลายปลูกหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เลยค่ะ มื้อนี้มาสวนเด้อค่ะวันนี้มาสวน มาสวนเกษตร แตงโมกำลังสิออกหน่วย เป็นทางผีก็มีอีก ปลูกเลาะบ้านรอบบ้านเลย ไปดู ตามไปดู โอ้แม่แย่นั่นได้ดอกไม้เต็มเลยหวัง แม่แย่นั่นได้ดอกไม้เต็มรถเลย มาค่ะ หน่อไม้เต็มรถ ไปเต็มเลยพี่น้องเอ้ย นุ้ยมาดูสวยๆ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ นี่ก็มา
แตงดอกครับดอกเนี่ย
ขอบคุณด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปเสียหยาข้างหน้าบ้าน